นี่นะคะทุกคนนี่คือครั้งแรกที่ได้มาเก็บชาแบบ บนภูเขาแบบนี้นะคะ คือท้าทาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องมนมารับจ้างเก็บชานะคะ ประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะ ก็โลละ10 บาทนะคะ แต่อันนี้ผ่านมาประมาณ10 ปีไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกกี่บาทนะคะ วันนี้เราก็จะมารับจ้างเก็บชาของหมู่บ้านรักไทยนะคะ คืออาชีพนี้จะเป็นอาชีพหลักของคนในหมู่บ้านรักไทยนะคะ จะไม่ว่าจะฤดูหนาวฤดูร้อนหรือว่าฤดูฝนนะคะ ทุกคนจะเก็บชานะคะ วันนี้คนเก็บเยอะมากนะคะ วันนี้มี10 กว่าคนนะคะมีเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆเขาก็จะมาเก็บเพื่อที่จะเอาไปเป็นค่าขนมในการไปโรงเรียนต่อไปนะคะ แล้วก็เอาไปสามารถเอาไปฝากธนาคารโรงเรียนได้ด้วยนะคะ เสาร์อาทิตย์เด็กๆก็จะมาช่วยกันเก็บชาแล้วก็ รับจ้างเก็บชานะคะ การได้กี่กระเป๋าแล้วกัน
ได้หนึ่งค่ะ
หนึ่งกระเป๋าแล้วเหรอ สุดยอดมาก นะคะทุกคนเราต้องเก็บใบอ่อนๆแบบนี้ให้หมดนะคะ เก็บให้หมดต้นเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวครั้งต่อไปจะไม่ออกนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเวลาเก็บเราต้องเก็บเร็วๆด้วยนะคะ ถ้าเก็บช้าๆก็จะไม่ทันคนอื่นเขานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะไม่เหลือยอดอ่อนแล้วนะคะ คนสวนชานี่เท่มากนะคะ มีสับปะรดด้วยนะคะ เก็บชาด้วยกินสับปะรดด้วยได้เลยนะคะเนี่ย ทุกคนน้องมนเห็นอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเม็ดชานะคะ เป็น ข้างในจะมีเม็ดนะคะ สามารถ อันนี้คือแก่เต็มที่แล้วนะคะ สามารถเอาไปปลูกต่อได้นะคะ นี่นะคะ นี่คือเม็ดชานะคะ เดี๋ยวน้องมนจะแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แกะเสร็จแล้วก็จะเป็นเม็ดสีดำๆอย่างนี้นะคะ เราสามารถเอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปเพาะเพื่อปลูกต่อได้เลยนะคะ อันนี้คือเม็ดชา นี่เลยนะคะทุกคนแต่เราจะต้องเก็บทั้งไร่นี้ให้หมดนะคะ ภายในวันเดียวนะคะ ถ้าวันนี้ยังไม่เสร็จก็ต้องมาต่อพรุ่งนี้ต้องเอาให้เสร็จไปทีละไร่นะคะ นี่นะคะทุกคนน้องมนใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ ในการเก็บให้เต็ม นี่ค่ะ เต็มกระเป๋านี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 3 โลนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บชากันเสร็จหมดแล้วนะคะ ทุกคนแบกกันไปเป็นกระสอบกระสอบนะคะ เสร็จทั้งไร่แล้วนะคะ ป้าเนี่ย เต็งเมื่อมไรเยอะนักหนาวะ อันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นของน้องมนนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่โลนะคะ แต่ว่าตอนเช้าเช้านี่ก็จะได้ไป 14.9 โลแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้จะอีกกี่โลนะคะ เดี๋ยวต้องไปชั่งนะคะ เดี๋ยวจะรอลุ้นนะคะว่าทั้งหมดวันนี้จะได้กี่โลนะคะ ดูนะคะของน้องมนได้กี่โลนะคะ 21.5 โลนะคะ อันนี้นะคะนี่จะเป็นของน้องมนนะคะ ทุกคนรับจ้างเก็บชานะคะ นี่คือสวนที่2นะคะ สวนแรกเมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะคะ น้องมนได้ประมาณ 21.5 กิโลนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะได้กี่กิโลนะคะ เป็นภูเขาลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน โห เป็นเหวลงไปเลยนะคะ เห็นแล้วเสียวค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือสวนที่2ที่น้องมนมารับจ้างเก็บชาในวันนี้นะคะ รอดูนะคะทุกคนว่าวันนี้จะได้สัก 30 โลหรือไม่นะคะ รอลุ้นกันต่อไป อยู่บนยอดเขาค่ะ สุดยอดมากค่ะทุกคน สวนนี้ ทุกคนลงไปถึงข้างล่างแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เป็นสวนชาที่ น่าหวาดเสียวมากค่ะทุกคน เป็นเหวลงไปเลยนะคะ นี่คือครั้งแรกที่ได้มาเก็บชาแบบ บนภูเขาแบบนี้นะคะ คือท้าทายมากนะคะ แล้วก็ อันตรายด้วยนะคะ แต่ยอดชาออกเยอะมากนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะคะ แต่ว่ายังไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเรานะคะ เราก็ยังคงเก็บชาแล้วก็ยังคงทำงานไปเรื่อยๆนะคะ นี่ชาเราใกล้จะเต็มถุงอีกแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็เก็บเสร็จหมดแล้วนะคะ จากนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งแล้วก็ รับตังกันนะคะ ค่ะนี่คือล่าสุด อันนี้เป็นของ ที่เก็บมานะคะ ได้ประมาณ10 โล 2 ขีดนะคะ ว้ายได้เยอะอยู่นะคะ รวมทั้งหมดในวันนี้นะคะ ได้อยู่ประมาณ31 โลนะคะ 10 กว่าโลนะคะ ทุกคนวันนี้ได้อยู่380 บาทนะคะ เดี๋ยวนี้ชา เป็นโลละ12 บาทนะคะ ผ่านมา10 ปีขึ้นมาก็2 บาทนะคะ ก็ถือว่ายังดีนะคะ